สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ โอเค มาดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้น่าจะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ขอพูดเรื่องนี้ก่อน ยินดีต้อนรับนะคะ กับทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe ใหม่ๆด้วยนะคะ ต้อนรับ ทุก Subscribe เลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ ให้แป้งติดตามช่องกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ อ่ะ มาดูพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ1ใบค่ะ ให้พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำ พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว พลังงานของคุณยังไงจ๊ะ พลังงานของกรกฎ1ใบ5เหรียญ คุณ มีปัญหาภาวะทางด้านการเงินหรือเปล่าใบแรกออกมาไม่ อาจจะเป็นเนื่องด้วยแหละ ทุกเรื่องมันมาประดังกันในช่วงนี้เนี่ยหลายเรื่องและทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หดหู่นะคะ เนี่ยไพ่5เหรียญท้อแท้หดหู่หมดกำลังใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์คบใครคุยกับใครก็ไม่ได้ดังใจรู้สึกว่าแห้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีกำลังใจสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ขอดูกันต่อค่ะว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ โหไพ่หมายเลข5ทั้งนั้นเลยอ่ะ5ดาบด้วยนะคะ5ดาบก็มา The Magician แล้วก็ Ace of Cups แล้วก็ Temperance ค่ะบางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คือ มีใครคนใดคนหนึ่งมาให้ความหวังคุณหรือเปล่าคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ มีใครคนหนึ่งมาให้ความหวังอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ The Magician แต่ว่าคนคนนี้ไม่ชัดเจนฮะ นะคะมาให้ความหวังหรือมาทำให้คุณรู้สึกดีๆนั่นแหละ นะคะเนี่ย มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วคุณก็แลกไปด้วยแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆให้กับตัวเขาเช่นเดียวกัน นะคะส่วนไพ่ Temperance ไม่ชัดเจนแน่ๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันมีคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ถ้ามันเป็นมหากาพย์ต่อเนื่องก็คือว่า เขาก็พยายามรักษาคุณเอาไว้ มาก่อนหน้านี้ถ้ามหากาพย์ต่อเนื่องคือพวกคุณคุยกันมาแต่มันไม่เคลียร์สักทีก็คือเขาก็พยายามรักษาคุณเอาไว้นะคะสองไม้เท้า รักษาเอาไว้ balance เอาไว้กับความสัมพันธ์นี้เขาน่าจะใช้จุดอ่อนของคุณในการที่คุณ ให้ความรักเขาไปเพื่อดึงคุณเอาไว้ในบางคนบางท่าน นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คุณเจอเหตุการณ์อะไรกันอีกคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Knight of Swords ภาวะของความสัมพันธ์ที่มีส่วนเกินไพ่ The Fool รักสามเศร้า รักซ้อนนะคะ ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนและใดๆ หรือตอนนี้คุณมีข้อสงสัยข้อกังขากับคนที่คุณคุยอยู่ คบอยู่ว่าเขาคนนี้มีใครอยู่อีกคนหรือเปล่าเช่นเดียวกัน เห็นไหมไพ่สองเหรียญคุณไม่แน่ใจ เพราะว่าบางปัญหาบางเหตุการณ์เขาไม่ยอมลุกขึ้นมาจัดการอะไรให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมนามธรรม The Empress จุดอ่อนของคุณเขารู้ด้วย เขารู้จุดอ่อนของคุณ เขาใช้ความ ที่เป็นจุดอ่อนของคุณอะ มาเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณใจอ่อน จะพูดยังไงเดี๋ยว เอ๊ะ หมอพูดแล้วงง คืออย่างนี้ เหมือนเขารู้ว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร นะคะ จะเข้าหาคุณทางไหน เขาใช้จุดนั้นแหละเป็นจุดแข็งที่ทำให้ตัวเขาอยู่ในชีวิตคุณได้เสมอเสมอ ไพ่ The Empress นะคะ ในการอ่านของแป้งในรอบนี้ เขาเป็นสถานการณ์ที่พวกคุณเจอ มีอะไรกันอีกบ้างคะ อีกใบหนึ่งพอแล้ว 8 ดาบนะคะ การถูกจองจำ นะคะ การถูกจองจำ เห็นไหม 8 ดาบ การถูกจองจำนะคะ จองจำทั้งความคิด ทั้งการกระทำทุกๆอย่างของตัวเอง ทั้งที่มีดาบทั้ง8เล่มปักอยู่เพื่อให้คุณ เอาดาบนั้นมาตัดเชือก ตัดความรู้สึกตรงนั้นลงได้นะคะ แต่ว่าเรายังทำไม่ได้นะ เรายังออกมาไม่ได้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณก็เลยเหมือนกับปิดหูปิดตาซะเลย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Justice ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล 9 เหรียญค่ะ แล้วก็ 10 เหรียญ Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร Judgment โอเค อีกใบหนึ่ง เอ้ย มันมีนิมิตหมายอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะ Justice เขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณนะ คนคนนี้ แต่ว่าในใจเขายังไม่พร้อมกับอะไรใดๆหรอก นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขายังไม่ค่อยรู้ใจตัวเอง เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ใน comfort zone ที่ว่า อยากมีอิสระต่อกัน คุณเป็นความสุขของเขา ความสุขเผลอๆ10 เหรียญเนี่ย คุณไปอุปถัมภ์เขาด้วยไหมกรกฎในบางคนบางท่าน นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ กรกฎคนคนนี้เขาเหมือนพึ่งพาตัวเองได้ แล้วเขาไม่ต้องพึ่งพาคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูจืดจางลงก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่ง นะคะ The Devil กรกฎมาภาวะคนโสดเลย หรือเอาจริงๆนะ หรือสถานการณ์ทั่วไปเขาคิดเนี่ยคุณเขายังมี passion ให้คุณอยู่นะ ยังมี passion ให้กันอยู่ เขารู้ว่ามันโอ้ย judgment ไงก็ มันเหมือนเป็นยังไม่ เลิกกันง่ายๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อือฮึ แต่คนคนนี้เหมือนเขาพูดจาแรงกับคุณในบางคนบางกรณีนะว่าเหมือนแบบประมาณว่าที่แบบทำไมยังอยู่กันเพราะว่า ทั้งที่ไม่คลิกกันแต่ก็ยังอยู่กันเพราะกรรมเพราะเวรหรืออะไรประมาณนี้ในบางคนนะบางคนบางกรณี แปดถ้วยมาบอกว่าตัวเขาเองก็รู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีข้อดีอยู่คุณยังโอเคกับเขา แต่มันมีบางเรื่องที่ไม่ตอบโจทย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ หรือเรื่อง option ที่คุณมีเกิดการเปรียบเทียบ กับคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกนั่นที่อยู่ในความสัมพันธ์อื่นๆที่เขามีก็ได้ในบางคนบางกรณี นะคะ คือเหมือนกับว่า ใจจริงๆถ้าเกิด เขาตัดสินใจได้ความสัมพันธ์เนี้ยเขามองว่ามันจะมีเขาอยากให้มันมีความยุติธรรมอยู่ในนั้นเหมือนกันก็คือแบบถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่าเขาก็จะปล่อยคุณไปนะคะแต่มันก็มีความยุติธรรมอีกอย่างที่แฝงอยู่นะคือถ้าเขาเจอคนที่ดีกว่าเขาก็คิดว่าเขาก็อยากจะมาพูดกับคุณตรงๆแล้วก็ปล่อย คุณไปเหมือนกัน อาจจะฟังดูงงแต่นี่คือความคิดของแต่ละคนนะคะ นี่คือดวงทั่วไปดวงทั่วไป แนวโน้มเลยละกันค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The World ค่ะบางท่านคุยกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลกันตอนนี้9ถ้วย เขาน่าจะ มีความมั่นใจในตัวเองมากนะ ไม่ค่อย จะพูดจะคุยอะไรกับคุณมากนักนะคะ ไพ่เหรียญออกมาเยอะมากเลยไพ่สามดาบความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าด้วยหรือเปล่าคะ คุณมีโอกาสที่จะมี การพูดจาไม่ถูกคอกันหรือคุณอาจจะได้รับความเจ็บปวดในเรื่องของการพูดจาของเขาบ้างนะคะ นะเพราะเขามั่นใจและมีอีโก้มากๆคิงถือเหรียญเนี่ยมั่นใจในตัวเองมากนะคะ อ่ะ Wheel of Fortune ค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นความสัมพันธ์นี้ค่ะยังไงเขาก็ยังไม่จริงจัง กับคุณนะ เขายังจะไม่จริงจังกับคุณ นะคะ เขายังไม่คิดที่จะจริงจังกับคุณหรอก แล้วก็ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่วคราว แต่ไพ่ Wheel of Fortune ปรากฏกับอีก King of Swords มันมีภาวะเป็นไปได้ว่านี่คือความสัมพันธ์รักซ้อนก็ได้หรือถ้าคุณมีคนคนนี้คนเดียว คุณจะมีความมันจะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาหาคุณโดยกระทันหัน ทุกอย่างการอ่านสลับกันได้จะเข้ามาทางเขาก็ได้ แต่มีแนวโน้มว่าเข้ามาทางผู้ฟังนี่แหละ คนที่ฟังอยู่ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่มีอยู่มันพักกันไป โดยที่คุณจะมีคนนี้เข้ามาเพื่อเป็นกัลยาณมิตร หรืออยู่ข้างๆ หรือกรกฎบางคนคุณมีแล้ว เขาอยู่ข้างคุณตั้งนานแล้วไหม ในบางคนนะ บางคนบางกรณีนะคะ แต่ตัวคุณเองน่าจะ ในวีคนี้ในปักเนี้ย เหมือนตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นต่อ แต่ก็ไม่อยากคิดจะจริงจังกับใคร แล้วก็ไม่อยากหลอกใครด้วย นะคะ ประมาณนี้แหละนะ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ การงานของพวกคุณค่ะ เป็นอย่างไร The Star ค่ะ มันอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือก แต่เหมือนช่วงนี้คุณไม่มี inspiration เลย คุณอาจจะมีภาวะที่แบบเลือกงานนะคะ แล้วก็ บางคนคุณอาจจะ ถ้ากรกฎบางคนคุณตกงานก็มีโอกาสที่ มีงานเข้ามาให้คุณ แต่คุณอาจจะยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ นะคะ ภาวะด้วยเรื่องของอารมณ์ต่างๆแหละนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าคุณจะมีงานเข้ามานะ จะเป็นฟรีแลนซ์ จะเป็นงานจ็อบหรืออะไรอ่ะ น่าจะมีเงินเข้ามาด้วย ดูหน่อยว่าคุณ หรือคุณมีปัญหาที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกันกับงานที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆ ค่อยๆเคลียร์ของมันเองอะ ปัญหาต่างๆนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเคลียร์ของมันได้เอง การเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ1ใบค่ะ Knight of Cup โอ้โห มีตังค์เห็นไหม สอดคล้องกันไพ่บอกว่าคุณจะหาเงินเมื่อไหร่ก็หาได้ แค่คุณมาหา inspiration ให้ตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะหาเงินเมื่อไหร่ก็หาได้ สู้ๆนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำคนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Past Life ทำไมต้อง Past Life อ่ะ Queen of Pentacles ไพ่เหมือนกับว่าให้คุณยอมรับความเป็นจริงกับความสัมพันธ์กับตัวเองมากกว่า ว่าคุณรู้สึกยังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ หรือพูดง่ายๆว่ากับความสัมพันธ์ครั้งเก่า เหมือนไพ่คุณลืมความสัมพันธ์ครั้งเก่า นี่เป็นสถานการณ์ของคนที่เพิ่งโสดๆหรอ ไพ่เหมือนบอกให้คุณยอมรับความจริงแล้วก็ ลืมสถานการณ์เก่าๆไป มองถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าคุณยืนมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงและเพื่อก้าวต่อไปแบบนั้นดีกว่า นะคะ เพราะคุณก็ยังไม่พร้อมมีใครหรอกเนี่ย บางคนบอกอยากมีมากแต่จริงๆใจมีกำแพงหรือเปล่า นะคะ สถานการณ์ไม่ชัดเจนคนคุยสถานการณ์ไม่ชัดเจนหนึ่งใบค่ะ Divine Passion สี่เหรียญชัดเจนมากคุณต้องรักตัวเองก่อน กลับมารักตัวเองแล้วอะไรต่อสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพื่อเป็นแรงดึงดูดให้คนคนนี้ รู้สึกว่ามองดูคุณแบบเฮ้ยเอ้ยแปลกไป ดูเท่ดูเก๋ดูสวยดูหล่อขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า คำแนะนำคนมีคู่หนึ่งใบชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Love yourself ความสัมพันธ์นี้ค่ะเหนื่อยมากแบกมากแต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณพยายามและอดทนกับเขา The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน เขาก็จะเริ่มเห็นความดีของคุณเพราะว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่เหตุการณ์บางอย่างก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน The Tower คืออะไร ความหวาดระแวงทะเลาะเบาะแว้งยังมีอยู่ Six of Cups ค่ะแฟนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งกลับมาในความสัมพันธ์นี้ หรือบางทีคุณมองหวนคิดถึงความรู้สึกเก่าๆที่เมื่อก่อนทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปก็ได้และทำให้คุณคิดมากคำแนะนำ The Strength คุณต้องเป็นเหมือน เนี่ย คุณจะต้องเป็นเหมือนผู้หญิงที่เอาราชสีห์อยู่เนี่ย The Strength มันถ้าคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ นิ่งนะคะ ใช้เหตุและผล กับความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มาก นะคะ มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย อาจจะมีภาวะที่มันดีขึ้นน่ะ ต้องใช้ตรรกะ logic ตรรกะ logic อย่าใช้ความรู้สึกเลยไม่งั้นคุณจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ ไม่ค่อยได้ นะคะมันจะเสียใจเศร้าหมองคิดถึงเรื่องเก่าๆทำไมทำไมมีแต่คำถาม why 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 ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะกรกฎเป็นกำลังใจให้นะคะอยากอ่านอะไรดีๆบ้างเหมือนกัน สู้ไปชีวิตคนเรามันต้องมีสักวัน ต้องมีสักวันเอาอีกแล้วหมอร้องเพลง <laughs> โอเคประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะถ้าใครแอดไลน์มาไม่เจอนะคะขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้โชคดีค่ะเม้นด้วยคำสุภาพนะจ๊ะที่รักเยาวชนดูช่องเราโอเคสวัสดีค่ะ